อืมอืมอืม ทำไร
เปล่าพ่อ
จะทำอะไร
สบีดขี้เกียจ เดี๋ยวหนูไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
Sing song when I'm walking home, jump up to the top of the brown. Ding dong, call me on my phone, nice tea and I get my ping pong. This is dead heavy, can't hear the bass, boom, I'm ready. Life is sweet as honey, yeah, this beat chain like money. Disco all alone, I'm into that, I'm
รับอะไรดีคะ
เอาเป็นจากภาคีทั้งห้าครับ
ส่วนหนูเอาแซลมอนซีอิ๊วดองเกาหลีที่หนึ่งค่ะ
เกาหลี เกาหลีอีกแล้ว หายใจเข้าหายใจออกก็เกาหลี พ่อมึงอยู่กรุงโซลหรือไง พ่อมันนะ เออ แล้วเมื่อกี้ไปนานมากไปฉี่หรือไปขี้ อย่าให้รู้นะไปแอบเต้นมาอีกแล้วอะฮะ
โอ้ยพ่อ ไปเข้าห้องน้ำยังจับผิดกันอีกเหรอ แค่ไปฉี่มาเพลงเดียวเอง เฮ้ย ไปฉี่มาแป๊บเดียว
อืม
เออ และและและที่พ่อล่ะแหม วันๆอยู่แต่กับพระเครื่อง ส่องอยู่นั่นแหละ
เบญจภาคีหายาก สองดวน
อุ้ย
ฮัลโหล ไอ้หมาน เห็นรุ่นเบญจภาคีหรือเปล่าวะ ราคามันประมาณเท่าไหร่ได้วะ ยี่สิบล้าน ฮะ หูย กูรวยแล้ว กูกูขอดูอีกทีก่อนว่าของแท้หรือเปล่า แป๊บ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 แค่นี้ก่อนนะ ตายตายตาย กูรวยเละงานนี้หลวงพ่อเอ้ย สาธุ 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 แท้แท้แท้ถือว่า
พ่อ พ่อ เฮ้ย นิ่งเป็นพระเครื่องเลย จะสั่งอาหารได้หรือยัง หิวแล้วมัวแต่ส่องพระอยู่นั่นแหละ
เอางี้ดีไหมคะทั้งคุณพ่อคุณลูก เอายำเบญจภาคีกับขุนแผนทอดสมุนไพรสำหรับคุณพ่อ ส่วนลูกแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีจากกรุงโซลของคุณลูกดีไหมคะ โอเค
พ่อ เราไม่เหนื่อยกันบ้างหรอ เราทะเลาะเรื่องนี้กันมาหลายปีแล้วนะ
ที่พ่อชวนเองทะเลาะเพราะพ่อเป็นห่วงเอง เห็นเองบ้าแต่เรื่องเกาหลีเนี่ย เห็นตอนนั้นอยู่ในห้องก็กรี๊ดอยู่คนเดียว กลัวเองจะเสียการเรียน
โอ้ยพ่อ ถ้าเต้นในเวลาเรียนอ่ะก็เวอร์และแยกแยะได้นะ
มันไม่ใช่พ่อหมายถึงให้เองอ่ะอ่านหนังสือบ้างเวลาว่างๆทบทวนบทเรียน การเรียนเองจะไม่ได้เสียไงเข้าใจไหมที่เตือนเพราะเป็นห่วง จะได้คอยประคับประคองเองไปด้วย
พ่อก็เหมือนกันน่ะ วันๆอยู่แต่ร้านพาเครื่อง คุยกับพาเครื่องมากกว่าคุยกับลูกอีกมั้งเนี่ย เวลาพ่อหายไปนานๆอ่ะ เบลก็เป็นห่วง โทรไปก็ไม่ค่อยจะรับ ทุกวันเนี้ยเบลขอพรให้พ่อแข็งแรงและปลอดภัยจนจะไปบวชได้อยู่แล้วเนี่ย
เอ๊ะ ไหนลองสวดมนต์ดูสิ เฮ้ย ไม่ยากนี่นา ขอให้พ่อปลอดภัย
ไออย่างไตรสรณคม
พุทธังสรณังคัจฉามิ
คาถามหาจักรพรรดิ
นะโมพุทธายะพาพุทธไตรรัตนา
คาถาชินบัญชร
ชยาสนากตาพุทธา
แล้วถ้าอย่างพระไตรปิฎกย่อหน้าที่แปดบรรทัดที่สาม อืม
พ่อ ถ้าพูดได้นี่หนูไปบวชจริงๆแล้วนะ
เออพ่อก็อยากคุยเรื่องเกาหลีเกาหลีของเองให้รู้เรื่องกับเองเหมือนกันแหละ
Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light. Shoes on, get up in the morning, cup of milk, let's rock and roll. Kink out, kick the drum, rolling on like a rolling stone.
พ่อทำอะไรอ่ะ
ส่งพระไม่ทำไร
Ding dong, call me on my phone, nice tea and I get my ping pong. This is dead heavy, can't hear the bass, boom, I'm ready. Sweet as honey, yeah, this beat chain like money.
อ๋อ มันหนอกหนู
เอ้ยอย่างไอ้วงไอ้ออสเซเว่นนี่มีแต่ผู้ชายหล่อๆนะ
ก็เซเว่นพ่อ วงแฟนหนู
ออสเซเว่น ไอ้อย่าง พี บี เอส พี บี เอส เท่พ่อชอบเต้นเก่ง
พี บี เอส อันนั้นไว้ดูข่าวพ่อ บี ที เอส
บิงแพ็ค มีคนไทยพ่อจำได้ผู้หญิง
แบ็คพิงค์ค่ะ พูด พูดใหม่
แบ็คพิงแบ็คพิงแบ็คพิง
เออ ศึกษามาจริงปะเนี่ย <laughs> พ่อ